ว้าวว้าวว้าวมาสุ่มกาชากันดีกว่า ไปเลยครับผม ลุย ได้อะไรครับผม ตึง โอ้ แจ่มเลยนะครับ เอ้า เพชรหมดแล้วทำไงดีนะครับ ขอแนะนำนะครับ เติมเงินกับเจ๊น้ำการค้า เติมรูบี้ราคาพิเศษนะครับ มีแพ็คคูณ2อะไรต่างๆครบถ้วนนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 5 ปีนะ สนใจแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมตอนวิดีโอนะครับก็เพิ่งผ่าน หอนะครับชั้น 200 นะครับมาหยกๆเลยสดๆร้อนๆเลยนะครับก็เดี๋ยวจะมา รีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าผมใช้ทีมไหนผ่านนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางเนาะจริงๆมันก็ ผ่านได้หลายทีมนะครับหลายวิธีเลยนะครับบางทีมันจะช้าบางทีมันจะเร็วนะครับวิธีของผมก็เป็นกายภาพเหมือนเดิมนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับว่า ผมใช้ทีมอะไรยังไงกันบ้างนะครับโอเคครับเปิดเกมมานะครับไม่รอช้านะครับใช้พี่ใครนะครับ skill ล่างไปก่อนเลยนะครับ ทีนี้ผมใช้เป็นกายภาพเนาะแล้วก็ formation เนี่ยผมเอาตัวพี่ใครเนี่ยนะครับเป็น ตัว damage หลักเลยเห็นไหมโอ้โหแบบว่า โตเด้งทีนี่หน้าสั่นเลยนะครับ แล้วก็แถวหน้าจะประกอบไปด้วยนะครับแทโอนะครับแล้วก็จะมี คังุระนะฮะแล้วก็ผมเอาหลวงลีมาช่วยแบบช่วยยื้อช่วยอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็ช่วยได้มากเลยนะครับโดยเฉพาะ skill บนเนี่ยเขาแบบเมียชูล่าบางทีแบบ สามารถจะต่อยให้เลือดอีกฝั่งหนึ่งเหลือนิดนึงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างจะเจ๋งมากนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว sup นะครับก็คือลีน่าเนาะคือแบบ เขามีทั้ง heal มีทั้ง buff damage ลด defense ฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆดีมากๆเลยนะครับนี่นะฮะมา heal นะครับ wave แรกเนี่ยก็ ไม่ต้องเร่งมากนะครับผมจะใช้ประมาณ3 skill เนี่ยแล้วก็จะเลี้ยงพวกนี้เอาไว้นะครับปิด auto skill นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันลั่นไปใช้แบบ skill ที่เราอยากจะเก็บไว้ใช้ wave ต่อไปนะครับเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณ2ตัวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ heal แล้วก็ buff นะครับพอขึ้น wave 2เนี่ยอันนี้ก็ถ้าใคร damage ถึง ซัดไล่เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ผม buff ลีน่า skill บนสักนิดหนึ่งนะครับ wave 2เนี่ยมัน damage มันก็ยังไม่ค่อยได้แรงมากเนี่ยเห็นไหมว่าหลวงลีมันมีจังหวะสวนไป แล้วมาติด stun ด้วยนะครับบางจังหวะเนี่ยมันช่วยให้ ทีมเราเนี่ยได้เปรียบเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ช่วยได้เยอะนะฮะ ต่อมาก็ มันจะมีความแสบของลูดี้อยู่ก็คือ stun เนาะแล้วก็เขาจะมีลิงก์นะครับอันนี้ก็มีเรื่องของดวงมาเกี่ยวข้องด้วยนะคือถ้าเกิดว่า ตัวลูดี้เนี่ยมันลิงก์ล้าง debuff อะไรแบบเนี้ย เราจะเล่นยากเราจะตีไม่เข้านะครับ คือเราจะตีไม่เข้าเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือว่าโชคดีหน่อยนะครับ คือเขาไม่ได้ใช้ skill ที่แบบเป็นลิงก์เป็นอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เคลียร์ไปนะครับ อ่ะพอเหลือ จูลี่ตัวเดียวนะอันนี้ผมก็ เลี้ยงไว้เหมือนกันนะแต่จริงๆช็อตนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าคือให้ดีก็คือ heal นะครับ ลีน่าเนี่ย heal ควรจะ heal ก่อนที่จะขึ้น wave ต่อไปนะ อันนี้มันมาเปิดมาโซเดียจริงๆไอ้ รอบที่อัดรอบนี้นะผมก็ไม่คิดว่าจะผ่านเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้แบบ timing มันไม่ perfect เนี่ยเพราะมันมา heal ตอน เปิดต้นเกมนะครับซึ่งเนี่ย พอ heal คือเราโดน damage เนาะแล้วก็ มันทำให้เสีย turn ไปฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อมาผมใช้หลวงลีต่อยเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะต่อยลูดี้ไปนะครับ แล้วก็ step ต่อมาฝั่งตรงข้ามมันไม่ใช่ skill damage มัน heal ขึ้นมานะครับพออลิส heal ขึ้นมาเนี่ย เราเก็บ skill ที่อั้น damage ไว้แล้วก็ซัด damage มันไปได้เลยนะครับเนี่ยความแสบของมันคือมันลิงก์นะครับ แต่ข้อดีก็คือจังหวะที่มันลิงก์เราอ่ะจะไม่โดน damage เนาะเราก็อาจจะตั้งหลักมา heal มา buff อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ นี่แล้วก็ ป้าโรซี่แก ยังจะชุบมาอีกนะฮะ นี่แต่อันนี้เจอพี่ไข่ซัดไปนะครับผม แล้วก็ skill บนนะครับโชโชนี่นะครับก็อันนี้ก็คือ ให้จูลี่มันตายแล้วมันเกิดขึ้นมาเนาะทีนี้พอแทโอตายปั๊บเนี่ย มันจะเกิดมาแล้ว skill มันจะรีพอดีนะครับไอช็อตนี้ผมก็ใจแป้วเหมือนกันเพราะว่าลีน่ากับ คังงูระแม่งไม่อยู่แล้วนะฮะ ก็อันนี้สับไปนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตายเนาะ ผมก็คิดว่าไอ้รอบนี้มันคงอาจจะไม่ผ่านแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอมาจังหวะนี้โอ้โห มันตาย2ตัวละเริ่มจะมีความหวังนะครับ แล้วเผอิญว่าอลิสมันใช้ skill buff อันนี้ขึ้นมาอีกแล้วก็โดน stun ของหลวงลีกลับไปอีกนะครับ อันนี้หลวงลีก็ผมก็ใช้ เป็นแบบว่ายั่วยุยั่วยุนะครับนี่แล้วใครมันโหสับโหดจัดเลยนะครับผม อันนี้ก็ดีอีกที่ลูดี้มันไป stun หลวงลีถ้าลูดี้มันไป stun ใครก็อันนี้ก็ไม่น่าจะผ่านนี่แล้วพอ skill นี้ปั๊บ สับไปเลยนะฮะไอช็อตนี้ผมก็ใจแป้วแล้ว โอ้โหไงผ่านพอดีนะครับ ก็โอ้โหรีอยู่ ประมาณ 10-20 ตาเหมือนกันนะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ โอเคต่อมาก็ จะให้ดูของสวมใส่สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม ของสวมใส่เนี่ยก็ใครที่ติดตามหรือว่าดูหลายๆคลิปของผมก็น่าจะ รู้แล้วว่าผมใส่อะไรบ้างเนาะแต่ก็ recap ไปที่นิดนึงแล้วกันนะครับผมก็ลีน่าผมยังใส่เป็น5ดาวอยู่เลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาเลือดนะครับ ผมเน้นบล็อกแล้วก็เป็นเลือดเน้นเลือดเยอะๆนะครับตัวลีน่าเนี่ย เพราะว่ายัง หาไอตัวแบบ6ดาวที่เป็นเลือดเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวคงต้องไปฟาร์มเพิ่มเหมือนกันนะอันนี้แต่ว่า เพียงพอแล้วนะครับแค่5ดาวบวก12เนี่ยมีเลือดก็ผ่าน ถ้าให้ดีนะคุณอัพ skill แรก ถ้าโชคดีนะเวลาที่มันโจมตีธรรมดามันจะฮิว 7% ของเลือดให้กับตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับอันนี้จะทำให้เล่นง่ายขึ้นไปอีกนะแบบว่าทุกๆครั้งที่มันโจมตีมันก็จะฮิวไปนะก็ช่วยทำให้ทีมยืนได้นานขึ้นนะครับ โรงเรียนไม่ต้องคิดเยอะเลยหาบล็อก 100% นะครับนี่ หาเลือดหา op ติดข้างล่างเนี่ยเป็นเลือดหรือเป็น defense หรือเป็นบล็อกอะไรเงี้ยจะดีนะครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมบล็อกบล็อกนะครับบล็อกบล็อกนะครับอันนี้ก็ บล็อกบล็อกเหมือนกันเฮ้ยไม่ใช่หมานะฮะ <laughs> อันนี้ก็ประมาณนี้หาบล็อก100นะครับผม แล้วก็คางูระจริงๆเน้น ให้มันติดสถานะนะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะ ไม่ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยนี่เลยอ่ะผมกำลังคิดว่าแบบ ใส่เป็น damage หรืออะไรอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเนาะแต่ว่าอันนี้คือทำมาแล้วก็ไม่เป็นไรใส่ไปก่อนนะครับผม ไทโอนี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับดัน crit damage เยอะๆนะครับหรือว่าบางคนก็จะเล่น damage กับจุดอ่อนอันนี้ก็แล้วแต่เหมือนกันแต่ว่าพอดีผมยังไม่มีของไม่มี op ที่มันแบบสวยๆนะอันนี้ก็ได้ประมาณนี้โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ up skill ขึ้นไปนะครับส่วนพี่ไคนะครับก็ up skill นะครับแล้วก็ ผมจะ เน้นในส่วนของ crit rate ก่อนเนาะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมี passive ที่ crit rate 27% นะครับแล้วก็พอ C4 มันมี crit rate ให้เพิ่มอีกนะครับ ก็เอา crit rate ให้มันอยู่ที่ประมาณสัก 73% เนี่ยคือสวยละที่เหลือก็เอาไปลง crit damage หรือว่าเป็นจุดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้ผมก็แบบ op ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็หาได้ประมาณนี้ก็ใส่ไปก่อนนะครับได้ crit rate crit damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ crit rate ล้นไปหน่อยนะครับ โอเคแล้วก็ประดับเนาะประดับเนี่ยเพื่อนๆก็ฟาร์มฝันร้ายนะครับ มันก็จะสะสมการันตีไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แลกจาก arena ได้มันก็จะรีทุกเดือนนะครับพยายาม เล่น arena ให้บ่อยที่สุดเพื่อที่จะเอาแต้มไปซื้อของนะครับมีหิน skill อะไรด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาสัตว์เลี้ยงเนาะสัตว์เลี้ยงผมเป็น อีกานะครับเพราะอีกาเนี่ยได้ ATK เอา ATK เลยนะถึง 12% นะครับแล้วก็ ผมมี op ข้างล่างอีก 10% เป็น 22% ซึ่งอันนี้ใส่ได้ทั้งเวทและกายภาพนะครับแต่ใครที่มี ตัวอื่นที่เพิ่ม damage กายภาพอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่น เชอรี่เนาะหรือว่าใครไม่มี crit rate ใช่ไหมเพื่อนๆก็ อาจจะใส่เป็นนิหนาก็ได้นะครับทำดาวแล้วก็ op ข้างล่างไปนะครับหรือจะเอาเป็น crit damage ก็คือเฟิงนะครับ Little Fern นะครับอันนี้ก็ได้ crit damage นะก็ดัน crit damage และ op ข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ แล้วแต่ว่าเรามีอะไรนะครับผมโอเค อ่ะลากันไปด้วยการเปิด O7K แล้วกันนะครับผมก็จริงๆเนี่ยผมก็ มีอยู่ ครบทุกอันแล้วนะครับโอ้นี่มีแพ็คเด้งด้วยนะแพ็คเด้ง 2,500 โอ้โหอันนี้แบบ เลือกได้เลยใช่ไหม ว่าจะเอาสัตว์เลี้ยงหรือจะไปเอาแบบ ตัว ที่มันมาในตู้นะ ตู้ชั่วคราว <laughs> แล้วตู้ชั่วคราวแล้วเพราะมันมาแป๊บเดียวนะครับ โอเคมาดูกันซิว่าผมจะได้อะไร 3 2 1 จื้อ ตาช่างนะครับอันนี้น่าจะเป็นจูริอย่างแน่นอนนะฮะ โอ้ฉากอลังการนะ แล้วก็แอบ เซ็กซี่ด้วยนะครับสำหรับ จูรินั่นเอง จึง นี่นะครับเรียบร้อยนะครับจูริ C2 แล้ว <laughs> โอเคครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ